สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm สี่ นะครับผม และ part นี้เป็น part ที่ สิบสาม กันแล้วนะครับ หลังจากคราวที่แล้วนะครับ naruto กับ sasuke ก็ได้มาร่วมสนามรบอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผม และมาดาระก็ได้โดนตุ่นนะครับทำให้คางุยะได้คืนชีพขึ้นมานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น part นี้เราจะไปลุยกับคางุยะกันนะครับทุกคน แล้วก็ไม่รอช้านะครับ เราไปกันเลยละกันครับผม ไปคางุยะเทพีคุ้มข้างภาคต้น
大筒木かぐや。
โอซึซึกิคางุยะ
この人が
เธอคือ
あの陸道仙人の母。
แม่ของเซียนหกวิถีคนนั้น
こやつら
สองคนนี้
二人、
ฮาโกโรโมะ
羽衣と
กับฮามุระ
羽村。いや、
ไม่สิ
インドラとアシュラか。
อินทรากับ อสุราเหรอ
違うよ母さん。
ผิดแล้วคุณแม่
奴らはnaruto とsasuke、
พวกมันคือ naruto กับ sasuke นะ
二人の転生者。
ทั้งสองคนที่มาเกิดใหม่
黒ゼツ。
เซสึดำ
あいつ
เจ้านั่น
雰囲気が変わった。
บรรยากาศเปลี่ยนไปอ่ะ
<laughs> ようやくだよ。
ในที่สุด
ようやく母を復活させ、
ในที่สุดก็ทำให้แม่คืนชีพ
母のもとに戻れ。
และกลับไปหาแม่ได้สักที
てめえは
นี่แก
一体何者だ。
เป็นใครกันแน่
子供さ、
ลูกยังไงล่ะ
母かぐや。
ของท่านแม่คางุยะน่ะ
どういうことだ。
หมายความว่ายังไง
貴様らは知らないだろうが、母は封印されたのだ。その陸道仙人、
พวกแกคงไม่รู้ ว่าแม่ถูกผนึกไว้ ด้วยฝีมือของเซียนหกวิถี ฮาโกโรโมะ
羽衣と
และฮารุฮามุระผู้เป็นน้องชายยังไงล่ะ
弟羽村の手によって。俺は母が封印される寸前に
ข้าคือสิ่งที่แม่ใช้พลังเฮือกสุดท้ายให้กำเนิดมา
最後の力で産み落とされたものだ。
ก่อนที่จะถูกผนึก โดยมีหน้าที่พาท่านกลับมานะ
母の復活という使命を抱いて。
なんでおじいちゃんがそんなことを。
ทำไมปู่ทวดถึงได้ทำแบบนั้นน่ะ
封印したのは十尾だろ。
ที่ผนึกไปคือสิบหางไม่ใช่เหรอ
お前は十尾のことを勘違いしているようだ
ดูเหมือนแกจะเข้าใจสิบหางผิดไปอยู่นะ
な。あれの正体は真珠だけではない。
ตัวตนที่แท้จริงของสิ่งนั้น ไม่ใช่เพียงแค่พฤกษ์เทวะ
母自身でもある。
แต่รวมถึงแม่ด้วยต่างหาก
何？これは羽衣すら知らぬ真実。
นี่เป็นความจริงที่แม้แต่ฮาโกโรโมะก็ยังไม่รู้
そして
ซึ่งรวมถึงเรื่องที่ข้าเคลื่อนไหวเพื่อคืนชีพให้แม่ด้วยอะนะ
母の復活のために俺が動いていたことも。
十尾はかぐやだ。
สิบหางคือคางุยะ
それが真実だとして、
ถ้านั่นคือความจริงแล้วก็
その封じられた母親を復活させるためだけに、
หมายความว่าแกเข้าใกล้มาดาระเพื่อหลอกใช้ให้ช่วยปลดผนึกแม่งั้นสินะ
お前はマダラに近づき、利用したというのか。
เป็นแผนซ้อนแผนอีกทีหนึ่ง
その通りだ。
ถูกแล้ว
まるで奴が俺を作り出したかのように思わせ、
ข้าทำให้เจ้านั่นคิดว่าตัวเองสร้างข้าขึ้นมา แล้วคอยอยู่ในเงา
影として活動し、
ชี้นำทางสู่อ่านจันทราไร้ขอบเขต
無限つくよみへと導いた。大量のチャクラを集めることができる無限つくよみこそが、
เพราะอ่านจันทราไร้ขอบเขตที่สามารถรวบรวมจักระอันมหาศาลได้
母を復活させる唯一の方法だったからな。まあ、もっとも、俺が利用したのはマダラだけではない。
คือวิธีเดียวที่ทำให้แม่คืนชีพได้ยังไงล่ะ ยิ่งไปกว่านั้น ข้าไม่ได้ใช้งานแค่มาดาระ อะไรที่ใช้ได้ข้าก็ใช้ทุกอย่าง
あらゆるものを利用させてもらった。
弟アシュラに対するインドラの嫉妬心を煽り、
ยั่วยุให้อินทราริษยาอสุราผู้เป็นน้องชาย ลูกหลานของเจ้านั่น
奴の子孫
ตระกูลอูจิวะ
内派一族も俺の思うがままに操作した。
ข้าก็ควบคุมให้เป็นไปอย่างที่ข้าต้องการ
人も
ทั้งมนุษย์
意志も
เจตจำนง
伝承も歴史も、
ตำนานประวัติศาสตร์
お前は本当に
แกใช้ประโยชน์จากทุกอย่างเลยงั้นเหรอ
全てを利用したというのか。
それが俺の存在理由だからな。
ก็นั่นคือเหตุผลที่ข้าดำรงอยู่ ข้าบันทึกทุกอย่างในช่วงที่แม่ไมาอยู่และสร้างช่วงเวลานั้นขึ้นมา
母のいない間のすべてを記録し、その間を俺が作った。
หลายกาจมาก
そう、
ใช่แล้ว
つまり貴様らが歩んできた道は、
เส้นทางที่พวกแกเดินมาตลอดน่ะ เรื่องราวของนินจา
忍びの物語。母が復活するための物語だったということだ。
ล้วนคือเรื่องราวเพื่อทำให้แม่คืนชีพยังไงล่ะ แล้วมันปูมานานจัดอะ
naruto、
naruto จ้องมาแบบนั้นน่ะ
そんなに睨んでも意味はないぞ。
ไม่มีความหมายอะไรหรอกนะ
ねえ、
ใช่ไหมคุณแม่
母さん。
ร้องไห้เลยวะ ร้องไห้เรื่องอะไรนี่ มองซ้อนไม่ลูกตัวเองเหรอ
ああ、そうか。
อย่างนั้นเหรอ
ずっと封印されていたから、
ก็ถูกผนึกมานานนี่นะ
やっぱり子供の面影を思い出しちゃったか。けど奴らは敵だよ。
เห็นแล้วคงจะนึกถึงลูกตัวเองเข้าสินะ แต่เจ้าพวกนั้นคือศัตรูที่ชิงจักระของแม่ไปนะ
母さんのチャクラを奪った。ね。
そう。
ใช่
その通りだ。
เป็นอย่างที่เจ้าว่า
お前たちが
ข้าแค้น
憎い。
พวกเจ้า
来るぞ。
มาแน่
とんでもねえのが。
แบบรุนแรงสุด
羽衣、
ๆ ฮาโกโรโมะ
羽村、
ฮามุระ พวกเจ้า
お前たちはわらわのもの。
เป็นของข้า
もう一度チャクラを一つにする。
ข้าจะรวมจักระ ให้เป็นหนึ่งเดียวอีกครั้ง เอาวะ
naruto、
จักระไม่ได้อยู่ในตัวทุกคนเหรอ
分かってるな。
naruto รู้แล้วใช่ไหม
俺たちでもう一度封じ込める。
เออ พวกเราจะร่วมมือกันผนึกอีกครั้งหนึ่ง
やるぞ。
มา ต้องผนึกคากุยะนะครับทุกคน เอ่อ พลังชีวิตมากกว่า ห้าสิบ ส่วนกลับหนึ่ง คอมโบยี่สิบห้า ไม่ตายประสาน ไป
勝手に汗が吹き出やがる。
โอ้ย
なんてチャクラしてやがんだ。
นี่ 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 นี่
こんな奴がいるの。
ไป naruto สวย นี่นี่
せいぜい怯えろ。
นี่นี่
そして無様に死ぬがいい。
โดนไปดิ โอ้ย หืม นี่ไง sasuke จัด
naruto、奴はまだ真の実力を出していない。分かってるな。
โอ้ยโอ้ย นี่ ชาร์จ ชาร์จ
これでしまいだ。
さっさと呼べ。
遅いな。
สวยพวก นี่ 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 โดน โดน เป่า เปี้ยง ชาร์จ ไปครับ ดาวกระจายกงจักรสัตว์หาง
さっさと呼べ。
ไปอีกลูก อ่ะ ไป บุ้ม
逃がさない。
นี่ไง
無駄だ。
ชาร์จชาร์จ เฮ้ย อะไรอะ
己が無力を嘆くがいい。
เฮ้ย มันพาเราไปที่อื่น เฮ้ย
お前には届かん。
อุ้ยโดน ทำให้ตายหลักไปก่อนแล้วกัน ดาวกระจายวงจักรนพเคราะห์สัตว์หาง ยาวเหลือเกิน บึ้ม อุ้ย
よし、
มาได้เวลาทำให้ตายประสาน
この調子だ。逃が
さっさとやれ。
おいおい、まさか押しているとでも思っているんじゃないのか。だったらとんだ勘違いだぞ。
โดน เปี้ยง เอ้ย ชาร์จก่อน
母はまだ実力の半分しかしていない。
โอ้โอ้โอ้
みんな
โดน
行くってばよ。
เต็มเต็ม ไป เอาแล้วนะ
逆ハーレムの術。
คาถาเต็มย้อนกลับ อ๋อ ถ้าไปใต้ประสานคือท่านี้เหรอ บี้ เปี้ยง หน้าตาย
あとは
参った。まただ。
<laughs> นี่ไง โอ้โอ้
こうも自由自在に空間を変えるとは。
โอ้โอ้โอ้
母さんとお前たちでは力が違いすぎるのさ。
นี่นี่นี่ นี่นี่ จะหนีไปไหน หนีไปไหน ไม่พ้นแล้ว
おい。
คางุยะ ยะ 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 เป่า
敵を見つけるだけでも苦労するってばよ。
บึ้ม หืม
必ず突破口はある。その瞬間を見逃すな。
นี่ไง นี่ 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 นี่
無駄だ。
นี่นี่
お前には届かぬ。
ไป สวย ชาร์จทีนี้ ไป นั่น นั่นแหละ นั่นแหละ naruto
もうやめよう。
นี่ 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 ไปไหน ไปไหน จะไปไหน
動きが鈍った。
เคลียร์แล้วเหรอ
今だ、naruto。
ตอนนี้แหละ naruto ทำอะไร cutscene อ่า ในเรื่อง ได้ เอ ว่ะ ไม่ได้ เอส ว่ะ
今だ。
ตอนนี้ล่ะ กระสุนกงจักร อุ้ย ส่งคนมาคุ้มครองฝั่งนี้นะครับ
オビト、
โอบิโตะ
目が覚めたか。
ฟื้นแล้วเหรอ
カカシか。
คาคาชิ
俺は死んだはずじゃ。
ไม่ใช่ว่าฉันตายไปแล้วเหรอ
簡単に説明するよ。
จะอธิบายสั้นๆแล้วกันนะ เอาแล้วก็อธิบาย ตัดฉากมาฝั่งนี้แทน
チャンスだよ、
จังหวะนี้แหละคุณแม่
母さん。
ยังไงสิ เฮ้ย น้ำแข็งเหรอ
そうか、
อย่างนั้นเหรอ
そんなことが。
มีเรื่องแบบนั้นด้วยสินะ
しかし、
แต่
どうやってそのかぐやってのを止める。
จะหยุดคางุยะได้ยังไงล่ะ
それは
เรื่องนั้น
俺と sasuke が
ฉันกับ sasuke จะเอา
消えた。
หายไปแล้ว
影分身を維持できないほどのことが
คงเกิดอะไรขึ้นกับร่างต้นจนทำให้คงสภาพร่างแยกไว้ไม่ได้นะ
本体に起こったってことだろう。
ได้เวลาลุก ขยับไม่ได้ หน่อย เฮ้ย คามุยเหรอ อ๋อ โทบิโตะใช้คามุยช่วยไว้นะฮะ
そいつらは
พวกนั้นไม่ใช่สิ่งที่แกจะเข้าไปยุ่มย่ามได้นะ
お前が手を出していいものではない。あい
ไอ้เจ้านั่น
オビト。
โอบิโตะ ออกมาไม่หยุดไม่หย่อน
ゾロゾロと。
โอ้ย ทุกคน เทเทวีสุริยา <laughs> ผมกลัวผวนว่าเทวาสุริยีนะเมื่อกี้
脱出するまでまだ時間がかかるな。
กว่าจะออกมาได้คงต้องใช้เวลาสักพักนึงนะ
それまで俺が奴の動きを止め。
ระหว่างนั้น เราจะหยุดการเคลื่อนไหวของเจ้านั่น โอ้ตามันยังไม่ไหวแล้ว โอบิโตะ
お前一人に行かせないよ。
ไม่ให้นายเป็นคนเดียวหรอก
俺もやる。
ฉันจะขอลุยด้วยนะ
私も
หนูก็จะสู้ด้วยค่ะ
やります。少しぐらいなら
ถ้าแค่เล็กน้อยแล้วก็
チャクラを分けられるし。
ยังพอแบ่งจักระให้ได้นะ
母さん、
คุณแม่
あいつら放っておくとうざそうだ。
ถ้าปล่อยพวกนั้นไว้ ดูจะเกิดเรื่องยุ่งยากนะ
先に消しておこうよ。
จัดการมันให้หายไปก่อนเถอะ ทำไมมันสั่งแม่มันขนาดนั้นวะ
naruto たちが氷から抜け出すまでを耐え抜く。
ทนไว้จนกว่าพวก naruto จะหลุดออกจากน้ำแข็ง ตัวเราในตอนนี้
それが今の俺にできる精一杯だ。
เท่านี้ก็เต็มกลืนแล้วอะ
そして
และนี่เป็น
これが
การชดใช้
俺にできる最後の
ครั้งสุดท้าย ที่ฉันทำได้
償い。カカシ、
คากาชิ
サクラ、
ซากุระ
援護を頼む。
ฝากสนับสนุนด้วย อย่าให้กลับเป็นตัวหลักทุกรอบเลยวะหลังๆเนี่ย มา โค่นคางุยะทำให้อะไรเนี่ย ทำการต่อสู้ในสภาพที่ไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้ ก็คือจะท่าไม้ตายไปได้นะครับ ต้องหมัดล้วนๆเพียวๆ คาคาชิหนึ่งซากุระหนึ่งครั้ง อ่าฮะ ส่วนกลับหนึ่งคอมโบยี่สิบห้า รับทราบ ไป มาแล้ว
死に損ないの体でチャクラもない。
นี่ นี่ไง อุ้ย
そんなお前に何ができる。
เปี้ยง อยู่เวลาให้หน่อย
何もできやしないのさ。何せお前は大切な人を亡くし、
โอ้โอ้ ไอ้
夢を叶えられなかった失敗だらけの間抜けだ。
นี่นี่นี่ นี่ นี่นี่
情けないお前が神の前に立つなよ。
รอคาคาชิ รอคาคาชิ
間違い。
นี่ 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 นี่
確かにお前の言う通り、
อุ้ยอุ้ยอยู่ไหนอะ
失敗を繰り返し、
นี่ไง หนึ่ง
おまけに多くの過ちを犯した罪人だ。
นี่ นี่
だが、どんな失敗の人生にも
จัดไปคาคาชิ โอ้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 
少なからず光を見つけることはできた。
ลุยไปเลย
お前なんかが気づかない、
สวย
たった小さな光だが、
ไป นี่ นี่
俺にとっては
โอ้โอ้โอ้
死んでも守らなければならない光なんだよ。
โอ้โอ้โอ้คาคาชิอะไรเนี่ย นี่
クズの割によく吠えるな。すぐに潰されるくせに。
นี่ เอ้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 เอาไป คางุยะ
なりの考えもある。
คางุยะเหรอ ตัดสายฟ้า
今なら俺を支えてくれる奴がいる。そう簡単に潰れやしない。
ไป สวย ชาร์จชาร์จ นี่
一気に行く。
นี่
お前には届かぬ。
一気に行く。
ไปคาคาชิ โหมันก็หลบเก่งเกิน
お前。
ไม่ให้เราตีเลยมั้งหลบขนาดเนี้ย ชาร์จชาร์จ นี่ไงคางุยะคางุยะคางุยะเหรอ นี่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 
お前はこんな俺を再び光に戻してくれた恩人だ。sasuke、
โดน โดนมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไง
お前をやめる
เป่าสวยพวก
俺に
คาถาลมกันโชคเพิ่มไปอีก
お前にもう一度選択を与えたい。
นี่ นี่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 
絶対は
นี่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 เปี้ยง
ここで終わるべきではない。
คาคาชิลุย สวยสวยคาคาชิอาจารย์คาคาชิอาจารย์คาคาชิ คาคาชิแบบโนเวทวงแหวน นี่ ไปนี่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  ลุยลุยเปี้ยงบึ้ม ไปต่อ นี่ไง โดนตัดสายฟ้า เอ้าจบแล้ววะ มา ได้เอป่ะ ไม่ได้เอสักทีวะ
よっしゃ
ออกมาแล้ว
抜け出したか。
หลุดออกมาได้อย่างนั้นล่ะ
サンキュー、オビト。
ขอบใจโอบิโตะ
こっからは俺たちもやるってばよ。
จากนี้เนี่ยพวกฉันจะสู้เอง
死にかけの虫ってのはなんでここまでしつこいんだろうね。
ทำไมแค่แมลงใกล้ตาย ถึงยังดื้อด้านได้ขนาดนี้นะ
母さん、
แม่ครับ
もうあそこでやっちゃおうよ。
จัดการพวกมันที่นู่นเถอะ
そうね。
นั่นสินะ มันควบคุมคางุยะได้อย่างใจนึกจังวะ
ここは
ที่นี่มัน
超重力の空間か。
มิติ แรงโน้มถ่วงสูงเหรอ
体が
ร่างกายมัน
おめえ。
หนักอะ
だが
แต่
奴もかなりのチャクラを消費したようだな。
ดูเหมือนมันเองก็ใช้จักระไปมากอะนะ เอาแล้วมันย้ายมานี่แล้วเสือกสุดด้วยเฉยเลย
大丈夫かい、母さん。
ไหวไหมครับคุณแม่
さっさと終わらせて、
รีบจัดการให้จบๆจะได้ออกไปจากมิตินี้นะ
この空間から出よう。
ทำไมคางุยะมันเชื่องยังวะ ชิบหายหลบได้ไหมเนี่ย โอบิโตะ
もはや俺に。
ตัวเราตอนนี้น่ะ
奴を倒せる力はない。
ไม่มีพลังที่จะเอาชนะมันได้
だったら
ถ้างั้น สิ่งที่ควรทำก็คือ
やるべきことは。
naruto とsasuke を
naruto กับ sasuke
死んででも。
แม้ฉันต้องตาย โอ้ย พุ่งไปกันน่ะต้องปกป้องให้ได้
守り抜くこと。
คามุย อุ้ย
オビト、
โอบิโตะ
お前。
โอมันใช้คามุยเอาของคาคาชิออก ส่วนมันโดนแทงคนเดียว หืม กลางลำไส้ใหญ่
カカシ、
คาคาชิ
お前は当分
นายอยู่ตรงนี้
こっちにいろ。
ไปสักพักนะ
あいつ。
ไอ้เจ้านั่น
な、なぜ。
ทำไมอ่ะ
なんて顔しやがる。
ทำหน้าอะไรของนาย
俺はこれから向こうで
ฉันจะได้ไปอยู่กับลินกันสองคน
リンと二人っきりになれるんだ。
ที่ฝั่งนู้นแล้ว
お前は邪魔なんだよ、
นายมันเกะกะ คาคาชิ
カカシ。
<laughs>
オビト。
โอบิโตะ
お前には
นาย
いろいろと教えられたな。
สอนอะไรให้ฉันมากมายนะ
お前にはこれからまだまだ多くの苦しみがあるだろう。
จากนี้ไป นายคงยังต้องทรมานอีกมาก
だが、
แต่
それでもお前は変わることなく、
ขอให้นายมุ่งหน้าไปตามวิถีนินจาของนาย
その忍道を貫き通せ。
อย่าได้เปลี่ยนแปลงล่ะ
まっすぐ、
มุ่งไป
自分の言葉は曲げない、
อย่าผิดคำพูดตัวเอง ใช่ไหมล่ะ
だったか。
นี่ ก่อนตาย
それでいい。
นั่นแบบนั้นนั่นแหละ
naruto、
naruto
お前は必ず、
เธอจงเป็นโฮคาเงะให้ได้
火影になれ。
ああ。
แน่นอน โอบิโตะจะสลายแล้ว
そして、
แล้วก็
カカシ。
คาคาชิ
オビト。
โอบิโตะ
お前は。
นายน่ะ ทำอะไรอ่ะ อันนี้คือ
すぐに
อย่า
来るんじゃねえぞ。
รีบตามฉันมานักล่ะ
最後まで
มีชีวิต
生き
ให้ถึง
ろ。
ที่สุด
なんだ
อะไรกัน
なんだよカカシ。
อย่าทำหน้าแบบนั้นสิคาคาชิ
そんな顔するな。
<laughs>
こんなクズ相手に
อย่าทำหน้าแบบนั้น ให้กับสวะพันนี้
そんな顔するなよ。
มันก็คงรู้สึกผิดกับตัวเองนะ
なんだこの感じ。
ความรู้สึกนี้มันอะไรกันนะ
俺の内に湧き上がる
ความรู้สึกที่หลั่งไหลออกมานี้
この気持ちは。
คนจะตายนะครับ นึกถึงเรื่องอดีต อ๋อ
そうか。
อย่างนั้นเหรอ
俺は
นี่เรา
嬉しいのか。
ดีใจงั้นเหรอ
最後に
ที่วาระสุดท้าย
お前と共に立てたことが。
ได้ยืนเคียงข้างเพื่อนน่ะ
そうか。
โอ้โห
だから俺は
อย่างนั้นเหรอ เพราะอย่างนั้น
笑っているのか。
ฉันเลยยิ้มอยู่น่ะ
罪人の俺に慈悲の感情はいらないよ、
คนบาปอย่างฉัน ไม่ต้องการความเมตตาหรอก
カカシ。
คาคาชิ
お前が見送ってくれれば、
แค่นายมาส่งน่ะ
それで
แค่นั้น
最後まで
โอ้โห มันล่ำลากันนาน สุดท้ายนี้
ありがとうな。
ขอบใจนะ
行こう。
ไปกันเถอะ เรียบร้อย ตามไปอยู่กับลินเรียบร้อยนะครับ โอบิโตะ
死ぬ順番が変わるだけだっていうのに必死になって、
พยายามดิ้นรนสุดชีวิต ยังไงก็ได้แค่เปลี่ยนลำดับการตายเท่านั้นแหละ
本当にバカなやつだな。
ช่างโง่เขลาเสียจริง
俺の友を。
อย่ามาหัวเราะเยาะ
笑うな！
เพื่อน เอลเยส คาคาชิโกรธ เชี่ยคนลุก ย้ายไปมิติอื่นแล้ว คาคาชิบังคับย้ายว่ะ เย็ดเค
写輪眼だと、
เนตรวงแหวนอย่างนั้นเหรอ หมายความว่ายังไงอ่ะ
どういうことだ。
เนตรของแกถูกชิงไปแล้วนี่
お前の目は奪われたはずじゃ。
ก็โอบิโตะให้มาเมื่อกี้ไง
オビトが
พลังที่โอบิโตะมอบไว้เป็นสิ่งสุดท้ายน่ะ
最後に託してくれた力だ。
เยสมาแล้วคาคาชิ
ゴミ虫野郎のオビトめ、
เจ้าแมลงขยะโอบิโตะ แม้ในวาระสุดท้ายก็ยังจะขัดขวางกันได้นะ
最後の最後まで邪魔を。けど大丈夫さ、母さん。
แต่ไม่เป็นไรหรอกคุณแม่ ไอ้เจ้าพวกนั้นน่ะ
あいつらなんて。
เป็นของข้า
わらわのもの。
え？
ฮะ
その力は
พลังนั้นน่ะ เป็นของข้า
わらわのもの。
か、
คุณคุณแม่
母さん。
わらわのチャクラ。
จักระของข้า เริ่มข้างแล้ว
落ち着いて、
ใจเย็นก่อนคุณแม่
母さん。まずい。
ไม่ได้การ
やっぱりチャクラを消耗しすぎたんだ。
ใช้จักระมากไปจริงๆด้วยอ่ะ
母さんが正気を保てなくなっている。
คุณแม่เริ่มคุมสติไม่อยู่แล้วอ่ะ
無断勝手に使いおって。
บังอาจมาใช้กันตามใจชอบ
これ以上
การกระทำอันโง่เขลา
わらわのチャクラを使った武功は許さぬ。
ที่นำเอาจักระของข้าไปใช้ ข้าจะไม่ยอมอะไรโอ้โห เป็นกระต่ายนะครับ คางุยะ คางุยะเทพีคุ้มข้างภาคต้นจบ นี่ไง rank up มาเป็น A ทั้งสองอันนะครับ เฉียดกับ S ไปนิดนึง โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการต่อสู้กับคางุยะในศึกครึ่งแรกนะครับผม หลังจากนี้คางุยะกำลังจะเอาจริงนะครับ เพราะว่าตอนนี้คางุยะยังไม่ได้เอาจริง <laughs> ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม part หน้ากันด้วยนะครับผม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม bye